ณหมู่บ้านดงมะค่าใหญ่อยู่ห่างไกลความเจริญ ผู้คนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ตอนเช้าไปทำไร่ทำนา ตกเย็นมาก็เข้าบ้านพักผ่อนกับครอบครัว นับว่าเป็นหมู่บ้านที่สงบสุขอย่างแท้จริง แต่แล้วความสงบสุขนั้นก็ถูกทำลายลงด้วยปรากฏการณ์ชวนขนหัวลุก ที่เกิดขึ้นในทุกค่ำคืน เรื่องมันเริ่มต้นเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้ว เสียงปั่นจักรยาน พร้อมกับเสียงกริ่งอันแหลมเล็ก ได้ปรากฏขึ้นในยามค่ำคืน เสียงนั้นจะดังขึ้นเมื่อความมืดเข้าปกคลุม และจะเงียบหายไปเมื่อแสงแรกของวันมาเยือน ในช่วงแรก ชาวบ้านต่างพากันสงสัย บ้างก็คิดว่าเป็นเสียงของลุงบุญ ผู้มีนิสัยชอบปั่นจักรยานหาของป่าตอนดึก แต่ลุงบุญก็ยืนยันว่า แจมไม่เคยออกจากบ้านในยามวิกาลเลยแม้แต่ครั้งเดียว ในตอนแรกชาวบ้านไม่ได้ให้ความสนใจกับเสียงเหล่านั้นมากนัก คิดว่าเป็นเพียงเสียงของใครบางคนที่ปั่นจักรยานกลับบ้านดึกดื่น แต่วันเวลาผ่านไป เสียงจักรยานและเสียงกริ่งนั้นก็ดังขึ้นทุกคืน ไม่มีคืนไหนเลยที่มันจะขาดหายไป ความผิดปกติเริ่มคืบคลานเข้าสู่จิตใจของชาวบ้าน พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล เสียงนั้นมันเหมือนจะวนเวียนอยู่รอบหมู่บ้าน ไม่มีหยุดหย่อน แต่ไม่มีใครเคยเห็นเจ้าของจักรยานนั้นเลยแม้แต่คนเดียว ความถี่ที่เพิ่มขึ้นในทุกคืน ชาวบ้านต่างพากันทนไม่ไหว พวกเขาอยากรู้ว่ามีคนบ้าที่ไหนมาปั่นจักรยานตอนกลางคืน แล้วกดกริ่งรบกวนคนอื่น พวกเขาจึงซุ่มดูอยู่บนบ้านตอนกลางคืน แต่ก็กลับไม่มีใครพบเห็นร่างนั้นเลยแม้แต่คนเดียว แต่ยังคงมีเสียงกริ่งรบกวนอยู่ตลอด บางคืนก็ดังใกล้เข้ามาจนราวกับว่าจะอยู่หน้าประตูบ้าน บางคืนก็แผ่วเบาไปไกลลิบ แต่ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล เสียงกริ่งแหลมเล็กนั้นก็ยังคงดังขึ้นอย่างสม่ำเสมอ โอ้ยมันไม่ใช่คนแล้วล่ะ มันต้องเป็นผีหรือวิญญาณแน่นอน ป้าศรีผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านกล่าวเสียงสั่นเครือในวงสนทนาหน้าบ้าน คำพูดของป้าศรีทำให้บรรยากาศในหมู่บ้านยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก เมื่อเริ่มมีเรื่องเล่าว่ามันคือผี ชาวบ้านก็ยิ่งพากันไม่สบายใจ จนผู้ใหญ่บ้านต้องสั่งให้ชาวบ้านทุกคนปิดประตูหน้าต่างให้สนิท ไม่ให้ออกนอกบ้านในยามวิกาล และให้ระมัดระวังตัวให้มากที่สุด ในคืนหนึ่ง ขี้เหล้าประจำหมู่บ้าน ลุงพล อดีตทหารผ่านศึก ผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางเทวดา แกเมามาจากไหนไม่รู้ ในมือยังหิ้วขวดเหล้าเดินเข้ามากลางถนนหน้าหมู่บ้าน แกเดินไปบ่นไป ผีเผลออะไรมีที่ไหน ถ้ามีจริงก็โผล่หน้ามาให้ข้าคนนี้ได้เห็นเป็นบุญตาสักทีเถอะวะ แล้วแกก็หัวเราะร่า ไม่นานนักหัวใจของแกต้องสั่นระรัวด้วยความตื่นเต้นปนความหวาดกลัว เมื่อเสียงจักรยานและเสียงกริ่งใกล้เข้ามา แกหันไปมองทางมืดๆปากทางเข้าหมู่บ้าน มีร่างหนึ่งปั่นจักรยานเข้ามา ลุงพลก็ได้เห็นสิ่งที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นยะเยือก แกหายเมาทันที เมื่อร่างนั้นปั่นจักรยานเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ร่างผอมสูงในชุดที่ดูคล้ายเสื้อผ้าเก่าๆ กำลังปั่นจักรยานเก่าๆคันหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้ลุงพลแทบจะสิ้นสติคือ ร่างนั้นไม่มีหัว มีเพียงคอที่ขาดสะบั้น และสิ่งที่ดูคล้ายคราบเลือดสีดำคล้ำเกรอะกรังอยู่บริเวณลำคอ ร่างไร้หัวนั้นปั่นจักรยานผ่านลุงพลไปอย่างช้าๆ ช้าจนลุงพลสามารถมองเห็นรายละเอียดของเสื้อผ้าที่ขาดรุ่งริน และขาที่ปั่นไปเรื่อยๆ โดยไม่มีการลังเลใดๆ เสียงกริ่งจักรยานดังขึ้น กริ๊ง กริ๊ง ซ้ำแล้วซ้ำอีก ราวกับจะทักทาย ลุงพลทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัว เขารีบคลานกลับเข้าบ้านด้วยแรงทั้งหมดที่มี ทันใดนั้น ร่างนั้นก็จอดกึก นิ่งอยู่ตรงหน้าบ้านลุงพล มันหันลำตัวมาหาแกที่กำลังฉี่ราดอยู่หน้าบ้าน ลุงพลจ้องมองร่างนั้นด้วยความหวาดกลัวอยู่ไม่ถึง 5 วินาที แกก็หมดสติไป หลังจากคืนนั้น เรื่องราวของจักรยานไร้หัว ก็แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านทุกคนต่างหวาดผวา ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านในยามค่ำคืน ทุกคนต่างรู้ดีแล้วว่า เสียงปั่นจักรยานและเสียงกริ่งนั้น คือสัญญาณเตือนถึงการมาเยือนของสิ่งเหนือธรรมชาติ และที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือ บางครั้งเสียงกริ่งจักรยานนั้น ก็จะหยุดลงหน้าบ้านใครสักคนในคืนนั้น มันก็จะไปเคาะประตูบ้านเสียงดังปึงปังอยู่นาน จนเจ้าบ้านหวาดผวาไปตามๆกัน ไม่มีใครรู้ว่าจักรยานไร้หัวคือใครหรือมาจากไหน แต่สิ่งที่แน่นอนคือ หมู่บ้านแห่งนี้ได้ตกอยู่ใต้ความหวาดกลัว และต้องใช้ชีวิตอยู่กับเสียงปั่นจักรยาน และเสียงกริ่งปริศนาในทุกคืน หลังจากนั้นไม่นานเหตุการณ์ร้ายแรงก็เริ่มเกิดขึ้นในหมู่บ้าน เริ่มจากบ้านของนายชู ชายหนุ่มปากกล้าที่เคยประกาศว่า จะออกไปดักจับเจ้าเสียงจักรยานเสียงกริ่งจักรยานนั้น ได้ไปหยุดลงหน้าบ้านของนายชูในคืนนั้น และในเช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนในหมู่บ้านก็พบว่านายชูได้เสียชีวิตลงที่หน้าบ้านของเขา ไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกาย สภาพศพตาเหลือกค้าง น้ำลายฟูมปาก เหตุการณ์เช่นนี้ทำให้ชาวบ้านหวาดผวามาก บ้างก็ขอให้ไปหาหมอผีหมอธรรมมาปราบ บ้างก็ขอให้ผู้ใหญ่บ้านรีบจัดการ ทุกๆคืน บ้านไหนที่เสียงจักรยานไร้หัวไปหยุดลงหน้าบ้านในยามค่ำคืน เช้าวันรุ่งขึ้นก็จะพบว่ามีคนในบ้านป่วยไข้อย่างปริศนา ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่หรือคนชรา ชาวบ้านต่างพากันหวาดผวาอย่างสุดขีด พวกเขาขังตัวเองอยู่ในบ้านทุกคืน แม้แต่การเข้าห้องน้ำก็ยังต้องเตรียมกระโถนเข้าไปในบ้าน ด้วยความกลัวว่าจักรยานไร้หัวจะมาหลอกหลอน
หมู่บ้านที่เคยเงียบสงบ บัดนี้กลับกลายเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว และเงียบงันในยามค่ำคืน ผู้คนไม่กล้าออกไปทำมาหากิน ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ลำบากขึ้นเรื่อยๆ หลายครอบครัวตัดสินใจอพยพออกจากหมู่บ้านไป แต่ก็มีไม่น้อยที่ต้องติดอยู่ในความหวาดกลัวนั้น เพราะไม่รู้จะหนีไปที่ไหน อยู่มาคืนหนึ่ง เสียงจักรยานและกลิ่นนั้นได้หยุดดังที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ร่างนั้นไม่ยอมไปไหน มันลงจากจักรยานและทุบประตูบ้านหลังนั้นจนเกือบสว่าง และเป็นประจำเช่นนั้นทุกวันยาวนานเกือบอาทิตย์ บ้านนั้นเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้าน จนชาวบ้านเริ่มสงสัย และในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย เมื่อไอ้มิ่งลูกชายของผู้ใหญ่บ้าน ไม่สามารถข่มตาให้หลับนอน จนสุขภาพจิตของเขาเริ่มไม่ปกติ เพราะต้องทนกับความหวาดกลัวต่อผีไร้หัวที่มาป่วนบ้านของเขาทุกวัน เช้าวันนั้น มิ่งสติแตกอยู่หน้าบ้าน เขาร้องห่มร้องไห้ไม่ยอมหยุด จนชาวบ้านพากันมามุงดู ไอ้มิ่งพูดแต่ประโยคเดิมซ้ำๆ กูขอโทษ กูขอโทษ กูไม่น่าฆ่ามึงเลยไอ้แสง ปล่อยกูไปเถอะ กูกลัวแล้ว เท่านั้นแหละ ชาวบ้านก็เลยบังคับให้ไอ้มิ่งเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น มิ่งเล่าว่า ย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีก่อน ชายไร้หัวผู้นั้นมีชื่อว่าไอ้แสง เขาเป็นคนแปลกหน้า เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านดงมะค่าใหญ่พร้อมกับจักรยานคันเก่งของเขา ไอ้แสงเป็นคนขยันขันแข็ง มีฝีมือในการแกะสลักไม้ และมีใบหน้าที่คมเข้ม หล่อเหลา เป็นที่ต้องตาต้องใจของสาวๆ โดยเฉพาะ บัว หญิงสาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่หมายปองของมิ่ง มิ่งเป็นคนเจ้าโทสะและริษยาเป็นทุนเดิม เพราะถูกตามใจมาตั้งแต่เด็ก ไม่มีใครกล้าทำอะไรเขา เพราะเขาเป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน เมื่อมิ่งเห็นบัวให้ความสนใจไอ้แสงมากกว่าตนเอง ความแค้นก็ก่อตัวขึ้นในใจ มิ่งวางแผนสกปรกกับลูกน้อง โดยหลอกล่อไอ้แสงให้เข้าไปในป่าลึกในยามค่ำคืน อ้างว่าจะไปหาไม้เนื้อดีมาแกะสลัก เมื่อไปถึงกลางป่าที่เปลี่ยวร้าง นายมิ่งกับลูกน้องก็จู่โจมไอ้แสงอย่างไม่ทันตั้งตัว พวกเขาใช้มีดพร้าฟันเข้าที่คอของไอ้แสงอย่างอำมหิต ตัดหัวของไอ้แสงออก แล้วนำร่างไร้หัวของเขาไปทิ้งลงบ่อร้าง ส่วนหัวของไอ้แสงถูกฝังไว้ใต้ต้นมะค่าใหญ่กลางหมู่บ้าน โดยมีจักรยานคู่ใจของเขาถูกทิ้งไว้ข้างบ่อราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ด้วยความที่ไอ้แสงเป็นคนต่างถิ่น ไม่มีญาติมิตรในหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน คนในหมู่บ้านต่างก็คิดว่าไอ้แสงคงจากไปแล้ว เพราะไม่อยากข้องเกี่ยวกับบัวที่นายมิ่งกำลังตามจีบอย่างหัก และความลับอันดำมืดนี้ก็ถูกฝังกลบไว้ภายใต้ความเงียบงันของหมู่บ้านดงมะค่าใหญ่มานานแรมปี จนกระทั่งมีผีไร้หัวขี่จักรยานออกอาละวาด อาจจะเพราะวิญญาณของไอ้แสงไม่ได้รับความยุติธรรม เขาถูกฆ่าอย่างทารุณและไร้ซึ่งการประกอบพิธีศพใดๆ ดวงวิญญาณจึงถูกจองจำอยู่กับความเคียดแค้น แรงอาฆาตของเขาผูกติดกับจักรยานคู่ใจ และหัวที่ถูกตัดขาด เมื่อเวลาผ่านไปนานวัน แรงอาฆาตนี้ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น จนกระทั่งเริ่มสำแดงเดชในรูปของจักรยานไร้หัว ที่ปรากฏขึ้นในยามค่ำคืน ไอ้แสงต้องการหัวของเขาคืน และต้องการความยุติธรรม เสียงปั่นจักรยานและเสียงกริ่งที่ดังขึ้นในทุกคืน ไม่ได้มีเพียงเพื่อหลอกหลอน หากแต่เป็นการตามหาหัวที่หายไป และเป็นการล่อลวงผู้คนที่เคยรับรู้ หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเขา หรือแม้แต่ผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านที่ปกปิดความจริงอันโหดร้ายนี้มานาน ให้หายสาบสูญไปพร้อมกับเขา ราวกับเป็นการชดใช้กรรม เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ชาวบ้านต่างพากันสาปแช่งนายมิ่ง รุมทุบตีและแจ้งตำรวจ และขับไล่ผู้ใหญ่บ้านให้พ้นจากตำแหน่ง จากนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันค้นหาหัวของไอ้แสงที่ถูกฝังไว้ใต้ต้นมะค่าใหญ่กลางหมู่บ้าน ตามคำสารภาพของนายมิ่ง เมื่อพบหัวของไอ้แสงแล้ว ชาวบ้านจึงได้นำหัวและโครงกระดูกไปประกอบพิธีฌาปนกิจศพให้กับไอ้แสง อย่างถูกต้องตามหลักศาสนา จัดงานบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขา หลังจากพิธีศพเสร็จสิ้น ในคืนนั้นก็มีเสียงปั่นจักรยาน และเสียงกลิ่งที่คุ้นเคยได้ดังมารอบหมู่บ้านอีก คราวนี้พวกชาวบ้านได้ยินเสียงผู้ชายพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่า ขอบคุณครับ แว่วเข้ามาในบ้านแต่ละหลัง และหลังจากนั้นเสียงปั่นจักรยานและเสียงกลิ่งที่เคยดังสนั่นหวั่นไหวในยามค่ำคืน ก็เงียบหายไปอย่างถาวร
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ